เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสามชั้นทอดน้ำปลากันเลย นะครับ ผมก็ใส่หมูเลย โอเคครับ ใส่หมูเลย สิ่งที่ผมจะใส่อันดับแรกคือ ผมต้องการให้น้ำปลาไปโดนตัว หมูโดยตรงก่อน นะครับ น้ำตาลทราย นิดหน่อย น้ำมันหอยครับ จะได้มีน้ำเป็นตัวประสาน และ พริกไทยครับ ก่อความชุ่มชื่น ด้วยน้ำมันนิดนึง ผมใช้น้ำมันงานะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยครับ โอเค เดี๋ยวผม ใช้แป้ง จะใช้แป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งอะไรก็ใช้เลยครับ แต่ผมจะเหลือแป้งไว้หน่อยนึง โรยน้ำมันก่อนที่จะทอด ก็ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีฮะ แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยเริ่มทอดกัน นะฮะถ้าใครมีเวลาก็ ไม่ขี้เกียจก็นวดไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งกระทะดีกว่า โอเคผมก็เริ่มใส่น้ำมันแล้วครับ น่าจะพอ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใส่แป้งไปหน่อยนะครับ เริ่มร้อนแล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ไปเลยครับ โอเคใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูครับตอนเขาใกล้สุก